จุฬาเป็นฝ่ายครอบครองลูกครับประกรณ์บุญยสิทธิ์ ออกบอลมา ได้หรือเปล่าครับพยายามเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับ สมปองจันทองสิริอ้าวเข้าเลยครับสมปองจันทองสิริ โอ้โห เป็นพงพันธ์ครับ พงพันธ์อภิชาติโชติครับเป็นผู้ยิง โอ้ยสุภเลิกงงเลยครับ เดี๋ยวดูครับสมพงพันธ์หรือสมปองแหมก้มลงอ่านชื่อพอดี สุภเลิกนันทเกษตรเสีย มาเสียเลยครับ นี่ครับยิงไกลครับเป็นสมปองจันทองสิริครับ แฟบเข้าไป โอ้โหลูกนี้ สุดยอดเลยครับ ดูครับ สุภเลิกออกมามากเกินไปนะฮะ